สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ มาอยู่ที่สวนชวนชม ของพี่อ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่อ้วนนะครับถึงการเลี้ยงไม้นะครับแต่รับรองนะครับผมไม้ใหญ่ๆเพียบเลยครับสวยแน่นอนนะครับสวนนี้อลังการมากๆนะครับก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม ในคลิป ต่อไปนะครับ อ่าสวัสดีครับพี่อ้วนครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาขอความรู้นะครับผมกับพี่อ้วนนะครับการเลี้ยงชวนชมนะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกด subscribe ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับเกษตรพาเพลินนะครับผมเกษตรพาเพลิน Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่อ้วนเรื่องการเลี้ยงชวนชมนะครับ พี่อ้วนครับ เอาต้นนู้นก่อนเลยนะครับผมเห็นต้นใหญ่ๆฝั่งนู้นนะครับพี่
อ๋อ
พาไปชมหน่อยครับพี่พาไปชมด้านนู้นหน่อยครับ
ครับครับ ตรงนี้นะ
ต้นใหญ่เลยครับพี่ <laughs> อ่าเริ่มต้นโดยต้นใหญ่เลยครับวันนี้ ต้นนี้เป็นอะไรครับพี่
อ่าเป็นลูกบางคล้าครับเป็นลูกเอฟ
ลูกเอฟบางคล้านะครับ
อ่าคือเขาจะมีกิ่งแม่เป็น อ่ากิ่งแม่แล้วก็เป็นลูกของลูกอีกทีก็คือรุ่นหลานอ่ะเรียก F F หนึ่ง
ครับ เอฟ หนึ่ง เนาะ
อ่าครับ
โอ้โหใหญ่มากนะครับผมอันนี้กระถางกี่เมตรแล้วครับพี่
อันนี้เมตรแปดสิบจริงๆแล้วมันต้องขึ้นสักสองเมตรห้าสิบอ่ะ
ครับผม
เพราะว่าพุ่มมันเกินมาเยอะแล้วแต่คราวนี้กระถางค่อนข้างจะหายาก
อืม ครับ
ก็ต้นนี้อายุประมาณสิบหกปีครับสิบหกปีใช่ใช่ใช่
สิบหกปีโดยประมาณ นะครับ
คือซื้อมา
ครับ
ซื้อมาตั้งแต่กระถางหกสิบเซน ก็ไม้ประมาณสามปีแล้วมาเลี้ยงต่ออีกสิบสามปี
โหใหญ่มากเลยครับพี่อ้วนยืนเทียบให้หน่อยครับ
อ่า
โอ้โห
ต้นนี้เป็นไม้
ใหญ่จริงครับใหญ่จริงนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยครับ นะครับผม อ่านะครับก็อันนี้ วิธีการ ใส่ปุ๋ยอะไรยังไงบ้างครับพี่อ้วน
อ๋อที่สวนหลักๆจะ
ใช่ครับพี่
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ย
ครับ
เคมีหรือว่าอะไรอย่างๆส่วนมากจะผสมกับในดินเลย
โอ้ครับ
ก็มีใบก้ามปูอาจจะมีขี้วัวหรือแกบขี้ไก่นิดหน่อย
ครับพี่
แล้วก็กาบมะพร้าวสับหลักๆเลยส่วนใหญ่แล้วก็หมัก
ครับผม
หมักจนย่อยแล้วก็นำมาปลูก จะไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเคมีเท่าไหร่
ครับ
คือไม่เก่งเรื่องนี้ <laughs> พูดง่ายๆคือ
<laughs> ครับ พี่อ้วนพาเดินชมสวนหน่อยครับพี่
อ๋อได้ครับ
อ่า
ก็จะมีไม้ทั้งโทรมทั้ง นั่นเพราะว่าไม้ช่วงนี้จะ คือไม้บางต้นไม่ได้เปลี่ยนดินนาน
ครับ
ก็เพิ่งจะเริ่มมาฟื้นฟูปีที่แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเริ่มไล่ ไล่ step การเปลี่ยนดินอย่างน้อยปีละครั้งปีละครั้ง
ปีละ ครั้งนะครับผม
ใช่บางทีเคยเอาไว้สองปีสามปีแล้วก็เน่าไปหลายต้น
อ๋อ เน่าเพราะอะไรครับพี่เหตุผลที่เน่า
อ่าดินไม่ได้เปลี่ยนคือมันเหมือนกับว่าหมดธาตุอาหารแล้วเงี้ยดินมันแน่น
ครับ
อ่าก็คือเสียดายเหมือนกันแต่ก่อนมีเพชรบ้านนาใหญ่ๆหลายต้น ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ไม่เท่าไหร่แล้วเพราะว่า
ครับ
จะเน้น ทำไม่เยอะแล้วเพราะว่า จะเน้นไม้เล็กเอา
แต่แต่สังเกตดูมีแต่ ไซส์กระถาง เมตรเมตรขึ้นนะครับพี่
อ่า ใช่เมตรเมตรยี่แล้วก็ เกือบเกือบสองเมตร
เกือบเกือบสองเมตรอืม
ส่วนใหญ่เป็นไม้เหลือ
ครับ
เหลือจากลูกค้ารุ่นแรกๆที่เลือกเลือกกันไปแล้วก็เหลือเราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยเองครับไม้ที่ ตอนเล็กๆขี้เหร่พอเลี้ยงไปเรื่อยๆไม้โตก็จะสวยขึ้นมาเอง
ครับ อ๋อครับผม อ่า เห็นกระถางอ่างบัวนะครับพี่
อ่า
พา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 ไปชมหน่อยครับพี่ นะครับอ่างบัว
ได้ได้
สวยๆเลยนะครับไซส์นี้กระถางอ่างบัว
ไซส์นี้ก็
เปิดจำหน่ายไหมครับพี่ไซส์นี้
อ๋อ ตรงนี้ยังครับ
อ่าชุดนี้ยังนะครับ
อ่าชุดนี้เพิ่งจะเปลี่ยนดินไว้ก็มีจำหน่ายบ้างเป็นไซส์ที่ใบมาเต็มแล้วอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ครับพี่เดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะครับ
ส่วน ได้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นไม้รวมๆมีอาลา
ครับ
โซโคอาลาลูกผสมไม้ดำไม้อะไรก็ไม่ยึดติดกับไม้ตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
คือเป็นชวนชมเลี้ยงหมด
ครับ
<laughs> ดูฟอร์มดูอะไรแล้วก็เออพอไปได้เราก็เลี้ยง ไม้พวกนี้รอเวลารออะไรครับ
อย่างไซส์นี้เปิดขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็ บางต้นก็เริ่มต้นที่พันหนึ่งครับ
เริ่มต้นที่หนึ่งพันนะครับพี่ๆที่รับชมนะครับผม
ใช่ อ่า ก็ลัดหล่นลัด ไอ้ลดหลั่นกันลงมาก็ตาม ตามฟอร์มตามอะไรครับ
ครับ
ไม้ชุดนี้จะทำรากไว้หมดทุกต้น แต่ก็จะเป๊ะไม่เป๊ะก็อีก อีกแล้วแต่ต้นครับนี่
ครับ แต่มองเห็นว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่โซนเนี้ย
อ๋อมันเป็นไม้ชุดแรกที่คัดมาทำก่อน แล้วก็จะมีชุดเล็กๆอีกชุดหนึ่ง ที่ไล่ตามมาเดี๋ยวก็ค่อยๆเลี้ยงครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมันก็สวยไม้มันสวยทุกต้นนะครับอยู่ที่เราทำ
ครับ อืม นะครับก็พี่ๆที่สนใจนะครับผมก็ สามารถ ทักมาสอบถามได้นะครับเป็นชื่อเฟซ
อ่า เฟซบุ๊ก อ้วนพนัสครับสวนอ้วนพนัส
สวนอ้วนพนัสนะครับ
ครับ
อ่ามีเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับพี่
อ๋อจริงๆแล้วอยู่ในเฟซนะครับแต่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ เก้าครับ
ศูนย์นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ทาง
อ่า
ด้านล่างนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ จะติดต่อสอบถาม รายละเอียดการเลี้ยงชวนชมนะครับผม
ครับเข้าชมได้ครับ
เข้ามาชมที่สวนได้นะครับพี่อ้วนยินดีต้อนรับ นะครับผม
ส่วนใหญ่จะสะดวกวันอาทิตย์นะ
อ่า
จะสะดวกวันอาทิตย์ครับเพราะว่าปกติจะทำงานประจำอันนี้เป็นงานอดิเรก
นะครับ อืม ครับ พี่อ้วนฝากฝากถึง อ่าน้องๆหรือว่าที่เข้ามาเล่นชวนชมใหม่ๆนะครับพี่ นะครับ
อ๋อสำหรับน้องๆ
ครับเพื่อถ้าเกิดว่าใครจะทำอาชีพนี้นะครับพี่
อ่า
อาชีพนี้
เพิ่งจะหัดเล่นใหม่ๆมันสามารถ ทำเป็นอาชีพเสริมได้มีเป็นรายได้
ครับ
อ่าเสริมจากการทำงานหลักนะแต่ต้องมีใจรักนะถ้า ยุคนี้ช่วงนี้นะ ถ้าไปทำแบบ ตามกระแสหรือตามอะไรเนี่ย
อ่า
บางคนจะอยู่ไม่ได้แต่ถ้าเลี้ยงแบบพี่เนี่ยคือขายได้ก็โอเคขายไม่ได้ก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ถอดใจคือ
ครับ
ใส่ใจบำรุงเขาดูแลเขาดีๆเดี๋ยวเขาก็จะตอบแทนเราสักวันหนึ่ง
นะครับผม
เหมือนที่สวนเลี้ยงมาสิบสามปีก็ไม่เคยบ่นว่าจะขายได้ขายไม่ได้คือบางคนก็อาจจะบอกขายไม่ดีเลยช่วงนี้แต่ผมก็เฉยๆเรื่อยๆ
<laughs> ครับ
แล้วมันก็พอถึงวันที่มันสวยมันก็จะขายตัวมันเองได้ครับ
อืมนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่า น้องๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้เป็นข้อคิด จากพี่อ้วนนะครับผมสำหรับ พี่ๆท่านใดที่อยากลองทำอาชีพ นี้ดูนะครับ แต่ชุดโต๊ะนี้มีแต่สวยๆเลยนะครับพี่
ชุดนี้ก็มี
<laughs>
ลูกค้า จองไว้แล้วก็มีครับ ก็คือเตรียมเตรียมส่งก็มีเป็นบางต้นครับ
ครับผม อันนี้สายพันธุ์อะไรครับพี่
แล้วก็จะมี อ่าส่วนใหญ่นี่ก็มีหลักๆเลยไอเนี่ย
โอ้นะครับ อาลาเนาะ
อาลาครับอาลา
อาลา
ลูกผสมก๊อตจิ มีก๊อตแชมป์ เอฟ สอง ก็จะเป็นลูกไม้ของสวนต่างๆอะครับพวกนี้ส่วนมากก็จะรับเข้ามาแล้วก็มา ตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วก็อาศัย
ครับ
เวลานิดนึงแล้วก็การทำ ขึ้นมาปั้นขึ้นมา เพราะที่สวนหลักๆจะเป็นทำโซโค
โอ้
ซะส่วนใหญ่
นะครับ
แต่พอมาตอนหลังนี่มันเริ่มเลี้ยงอาลารู้สึกว่าเออ เราก็เลี้ยงได้ได้โอเคอยู่ก็เลยเออเห็นชอบเพราะเดี๋ยวนี้อาลาน้องๆรุ่นใหม่ๆทำกันมาสวยสวยมาก
ครับ แต่เห็นต้นนี้สวยมากเลยนะครับพี่ทั้งใบ
ใช่ใช่
ทั้งฟอร์ม
ใบใช่รากแน่น
โอ้โห อันนี้เปิดที่หนึ่งหนึ่งพันใช่ไหมพี่ฟอร์มนี้
อ๋อไม่ครับไซส์นี้ครับ
ไซส์นี้
ไซส์นี้ตามต้นตามราคาครับก็แล้วแต่
ตามต้นตามราคานะครับผม
ส่วนใหญ่ก็มีเริ่มตั้งแต่สองพันขึ้นไป
อืมนะครับเปิดที่ สองพัน บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับต้นนี้
เปิด อ๋อไม่ใช่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ
ลองทักมาดูนะ อ้าวใช่ต้นนี้ด้วย
<laughs> ไม่ใช่ต้นนี้ครับคือไม้ตรงนี้ครับแล้วแต่ต้นครับ
เอาแล้วแต่ต้นนะครับแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้รากทองใช่ไหมครับพี่อ้วน
ใช่ใช่ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นอาลาเขาใหญ่ของน้องโลดปากช่อง พอดีได้มีโอกาสเข้าไปเที่ยวที่สวนก็เลย
ครับ
ติดไม้ติดมือกลับมาสิบกว่าต้น
โห
ส่วนรุ่นเดียวกันนี่ ตัดตะขาบหมด มันเหลือต้นนี้อยู่ต้นหนึ่งคือรากมันยาวกว่าเขาก็เลย
ครับ
เลี้ยงรากให้จะเป็นตรงแท่ง บังเอิญปลูกไปได้สัก หนึ่งเดือนมาเห็นความแตกต่างเอ๊ะทำไมไม้เรามันเป็นข้ออย่างนี้ ก็เลยคุยดูอ๋อเลย
ครับ
เห็นว่าเป็นรากทองก็เลย โอ้ดีใจครับเพราะว่ามันหายากนานๆจะหายากหาเจอสักต้นหนึ่งที่เป็นรากทองออกจากต้นเลย
รากทองนี่เราเราสามารถทำเองได้ไหมครับพี่หรือว่าเกิดจากธรรมชาติครับ
มันน่าจะเกิดจาก ธรรมชาติของต้นไม้เขาเองอ่ะอย่างที่สวนเนี่ยเคยมีต้นกิ่งแม่อยู่ต้นหนึ่งคือเพาะมาประมาณพันต้นเนี่ยได้รากทองมาห้าต้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ในกระถางเมตรเจ็ดสิบ รากทองนี่อาจจะส่วนใหญ่ที่เจอ ถ้าไม่ได้มาจากลำต้นเลยก็จะเป็นราก step สอง step สาม
ครับ
คือ สามารถเกิดได้ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกวันนี้ แต่บางสวนนี่เพาะเยอะก็ยังไม่เคยเจอเลยนะ แต่สวนนี้จะเออเหมือนก็จะโชคดีนิดนึงที่มีรากทองอยู่หลายต้น
<laughs> ครับ อืมสวยมากเลยนะครับต้นนี้
ต้นนี้ก็ประมาณกระถางเจ็ดสิบเซนครับ
กระถาง กระถางเจ็ดสิบเซนนะครับ
อ่า
ต้นใหญ่มาก
ต้นนี้ก็สองปีกว่า พยายามจะทำต้นนี้มันเป็นรากธรรมชาติไงก็เลยไม่ไม่ปล่อยมันเลยแต่จัดไว้
ครับ ชวนชมนี่มีเสน่ห์จริงๆนะครับพี่
อ่าใช่ใช่ชวนชมนี่ไปได้หลากหลายแนวหลากหลายทาง มันไม่หยุดอยู่กับที่
ครับ
อยู่ที่จินตนาการของคนว่าจะไปทางไหน
โอเคนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ช่องเกษตร พาเพลินก็ขอขอบคุณ นะครับพี่อ้วนและก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพาเพลินนะครับสุดท้ายนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
ครับสวัสดีครับ